ด้วยคอนเสิร์ตของนุกของปายมันก็จะเป็นคนละ feel กันอีกนะทุกคน แต่ละคอนมันก็ไม่เหมือนกันหรอก แต่ของน้องปายส่วนมากน้องจะไม่ค่อยพูดเนี่ย อืม จะว่าธนดลพูดเก่งอีกแล้วบุ๋ม ธนดลเวลาน้องพูดน้องก็จะพูดเยอะพูดยาวอะไรอย่างเงี้ย ปายเขาส่วนมากเขาจะไม่ค่อย จะร้องเพลงให้พี่ เอฟ ซี เต้นอะไรอย่างเงี้ย ประเด็นคือเจ้าตัวชอบเต้นด้วยไง ตัวเองก็ชอบเต้น ถึงฉันไม่ร้องฉันก็เต้นน่ะ เออ เอาสิ อืม มัน มันก็คนละ feel แต่อย่างว่ามันก็ แล้วแต่ feel บางวันเนาะ อืม บางวันมันก็ดีดเยอะหน่อย <laughs> ดีดน้อยหน่อยอะไรก็ว่ากันไป อืม แต่รวมๆมันก็สนุก สนุกทั้งสองคนแหละ น้องก็พยายามจะ entertain เต็มที่อ่ะ หน้าเวทีส่วนมากเขาจะไม่ค่อย เอาง่ายๆเขาจะเอาหน้าเวทีเป็นหลัก เพราะว่าหน้าเวทีอ่ะ มันจะเป็นแบบว่าร่วมด้วยกับน้องไง ในหน้าจอเนี่ยมันไม่ใช่ หน้าจอของพวกเราอ่ะ ยังไงก็ได้ อืม แต่หน้าเวทีก็ต้องทำให้เขาสนุก แล้วที่สำคัญเขาก็รับค่าบัตรก็สูงกว่าเราไง เขาก็ต้องเอาหน้าเวทีไว้ก่อนอะไรเงี้ย แต่ไม่ใช่ว่าไม่แคร์หน้าจอนะ น้องก็ไอ้นี่แหละ แต่ว่าด้วยพวกเรามันนอนดูไง ยังไงก็ได้ เป็นนุกปายอ่ะ อืม ดูหมดแหละ น่ารัก สนุก สรุป สนุกนั่นแหละ อืม จะไม่เปรียบเทียบกันนะคะ ว่าอันไหนดีไม่ดีเนาะ เหมือนกันนั่นแหละ แต่มันคนละสไตล์ไง
ฉันก็พร้อมที่จะยอมรับ แต่อย่าซ้ำเติมให้มากมาย รู้ว่าเขาฉันมีความหมายแต่จะรัก แต่จะมาคิดถึงเขาทำไม อย่าบอกว่าเธอรักคนอื่นเลย อย่าบอกว่าเธอเห็นเขาดีมาเท่าไร ได้บอกอย่ามาย้ำว่าเธอมีใจ Oh, can you see? อย่าพูดเลยได้ไหม ให้ฉันได้ทำใจ ขอได้ไหมไม่เอ่ยคำนั้น เก็บเอาไว้เลยเพื่อคนอื่น ฉันก็พร้อมที่จะทนฝืนไม่อยากรู้ ไม่อยากเห็นอยากนี้เพื่อทำใจ บอกว่าเธอรัก ดังๆมา ได้โปรดอย่ามาย้ำว่าเธอมี ใจ อย่าบอกว่าเธอรักคนอื่นเลย อย่าบอกว่าเธอเห็นเขาดีมากเท่าไหร่ ได้โปรดอย่ามาย้ำว่าเธอมีใจ กลัวมันจะร้องไห้ออกมา ใครที่ร้องผลงานเพลงเมื่อกี้ได้ แสดงว่า ท่านยังวัยรุ่นอยู่ครับ ร้องได้นิดหน่อยใช่ไหม ไม่ได้เลยเหรอ ได้แค่ว่างกับเพื่อนเลยนะ โอ้มาเป็นผลงานเพลงสำหรับ Rock People ครับ
ครับผม
หนูอยากเต้นแล้วเหรอลูก รับสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงสองมือขึ้นมาสูงสูง